อดีตสายลับที่ทำทุกอย่างเพื่อประเทศชาติ และถูกประเทศที่ตนรักหักหลังทำให้สูญเสียครอบครัว จึงต้องกลับมาล้างแค้นประเทศ แต่ดันเจอพระเอกที่รักประเทศยิ่งชีพ สุดยอดสายลับมาเจอกัน มาดูกันว่าการล้างแค้นนี้จะเป็นยังไง การต่อสู้จะมันดุเดือดแค่ไหน ผม AKP ขอเสนอ PATHAAN เปิดเรื่องมาเราเจอกันนายพลกาดีกำลังดูภาพถ่ายเอ็กซเรย์ที่กำลังจะสิ้นชีพในอีก3 ปีเพราะมะเร็ง ในขณะเดียวกัน มีภารกิจที่เขาทำก่อนตาย มีข่าวรัฐบาลอินเดียได้เพิกถอนสถานะพิเศษของแคชเมียร์ ยกเลิกมาตรา 370 มาตรา 370 ที่ทำให้แคชเมียร์มีรัฐธรรมนูญเป็นของตัวเอง มีธงแยกต่างหาก มีอิสรภาพไม่ขึ้นตรงกับประเทศใด การที่อินเดียยกเลิกมาตรา 370 นั้น มันคือการประกาศสงคราม นายพลกาดีได้เอ่ยบอกหมอว่า คุณบอกว่าผมมีเวลา 3 ปีใช่ไหม มันนานพอ นายพลกาดีได้โทรหาจินเพื่อทำสัญญาว่าจ้างและเป็นนายทุน เพื่อให้อินเดียสยบและคุกเข่าต่อแคชเมียร์ 3 ปีต่อมามาโผล่ที่ไหนไม่รู้ในแอฟริกา เจอกับลาบลูกน้องของจินได้มาหาซื้ออาวุธนิวเคลียร์ไปถล่มอินเดียกำลังพูดคุยเจรจาซื้อขายกันอยู่ดีๆ จู่ๆมีพี่มืดเดินมาด้านนักเคมาบอกว่า มีใครไม่รู้มาถามหาลาบ เราบอกไปไม่รู้จักลาบ ตอนนี้อยู่พื้นที่ VIP กำลังได้รับการดูแลโคตรจะพิเศษจากเราอยู่ พิเศษจริงๆ พิเศษแบบเลือดอาบรากเลยทีเดียว ลาบเดินมาเอ่ยปากถามว่า เอ็งเป็นใคร มันได้ตอบกับเขาไปว่า แกจะใช้เวลา 5 วิว่าแกได้ยินเสียงนี้จากที่ไหน และแกจะใช้เวลาอีก 5 วิเพื่อเอาชนะความไม่เชื่อของแก ลาบก้มหน้าก้มตาจ้องมองดู แล้วเอ่ยปากพูดว่าประธาน แกยังมีชีวิตอยู่ได้ยังไง ประธานพระเอกของเรานั่นเอง เปิดตัวพระเอกแบบเลือดอาบหน้ากันเลยทีเดียว เขามาถามหาลูไปกับลาบ ลาบตอบกลับด้วยการเอาปืนจ่อหน้าพระเอก จากนั้นพระเอกใช้เวลาไหนไม่รู้ไขน็อตเก้าอี้ แล้วก็โดดถีบลาบกระเด็น แล้วยืนเก๊กหล่ออยู่แป๊บหนึ่ง แล้วเปิดฉากต่อสู้คนร้ายอย่างเมามัน แล้วหยิบลูกซองกระหน่ำยิงคนร้ายอย่างมันมือ คนร้ายแห่กันมาเรื่อยพระเอกวิ่งหนีกลับมายังห้องเจอกับลาบ ลาบเอาปืนจ่อหน้าพระเอกครั้งแต่ไม่ทันได้ยิง มีคนปาระเบิดเข้ามา ทั้งคู่กระโดดหนีออกหน้าต่าง พระเอกได้จับลาบใส่กุญแจมือติดกับฮอ แล้วขับฮอหนีออกมาได้ ย้อนกลับไปเมื่อ 2 ปีที่แล้ว พระเอกได้พักฟื้นร่างกายที่โรงพยาบาลนิวเดลี วันที่พระเอกเสนอโครงการก่อตั้งทีมกับมาดามหรือหัวหน้าของเขาขึ้นมาใหม่ จากคนที่ถูกไล่ออกเพราะบาดเจ็บ เขาพูดโน้มน้าวใจมาดามให้ร่วมด้วย พวกเขาพร้อมที่ต่อสู้และยอมตายเพื่ออินเดีย และตั้งชื่อทีมใหม่ว่าโจ๊กเกอร์ มาดามถามพระเอกว่า นี่มอบงานใหม่ฉันเหรอ เปล่า ผมแค่คืนเก้าอี้ให้กับเจ้านายของผม หลังจากพระเอกก่อตั้งทีมใหม่ขึ้น พระเอกไปคุยกับลูธาเพื่อให้เขาได้ดูแลบางอย่าง มีเหตุก่อการร้ายมากมาย แอโรพอร์ต 394 ถูกโจมตี เรือนอร์เวย์ถูกโจรสลัดทำลาย และสารเคมีที่โจมตีญี่ปุ่น ลูธาตอบกับพระเอกไปว่า คุณคิดว่าผมไม่มีความรู้เรื่องทั้งหมดนี่หรือไง พระเอกตอบว่าเปล่าครับท่าน แต่ดูเหมือนว่าอัลเฟรเดกกำลังวางแผนใหญ่บางอย่างในดูไบที่มีนักวิทยาศาสตร์2คนและประธานาธิบดีกำลังจะอภิปราย ผู้ก่อการร้ายกำลังติดตามประธานาธิบดี พระเอกขอรู้ทางให้พวกเขาและทีมไปดูไบด้วย ตัดมายังดูไบ ในระหว่างที่พระเอกกำลังลาดตระเวนอยู่และคุยกับหัวหน้า เขานึกแผนการของคนร้ายออก คนร้ายเล็งนักวิทยาศาสตร์ไม่ใช่ประธานาธิบดี แต่ไม่ทันการ คนร้ายได้เปิดตัวอย่างเท่โจมตีนักวิทยาศาสตร์สองคนที่กำลังนั่งคุยกันอย่างสบายใจ คนร้ายได้ชิงตัวนักวิทยาศาสตร์สองคนขึ้นรถไป พระเอกได้ขับรถตามมาทันแล้วจ้องมองหน้าคนร้ายและขับรถกระแทกไปหนึ่งครั้ง พระเอกโดนกระแทกกลับกระเด็นออกนอกเลนแล้วพากับคนร้ายโดนคนร้ายขับรถพุ่งชนกลิ้งหลายตลบ แล้วคนร้ายลงรถเดินมาหาพระเอกที่กำลังนั่งห้อยหัวอยู่ในรถที่กำลังคว่ำอยู่ คนร้ายมีชื่อว่าจินเคยทำงานให้กับอินเดียเหมือนกับพระเอกตอนนี้ โดนประเทศหักหลังที่ทำให้เมียที่กำลังท้องอยู่ต้องตายเลยกลับมาแก้แค้นประเทศแล้วบอกกับพระเอกไปว่าขอให้โชคดี จินเดินกลับไปยังรถแล้วฝากของขวัญถึงพระเอกยิงไปที่น้ำมันที่กำลังไหลอยู่บนพื้นแล้วขับรถไป พระเอกกับทีมต้องดิ้นรนหาทางออกจากรถก่อนที่รถจะระเบิด พระเอกลาซาออกมาได้แต่ช่วยเพื่อนอีกคนออกมาไม่ทันรถได้ระเบิดก่อน พระเอกได้สูญเสียเพื่อนร่วมทีมไปหนึ่งคน เขาเลยไปไล่ล่าจินต่อ จากนั้นระหว่างจินที่กำลังจะส่งตัวนักวิทยาศาสตร์ทั้งสองคนขึ้นฮอ พระเอกได้ตามมาขัดขวางและช่วยนักวิทยาศาสตร์ได้หนึ่งคน แล้วเปิดฉากต่อสู้กันด้วยไฟแค้นพระเอกที่สูญเสียลูกทีม จินที่แค้นประเทศชาติที่ทำให้ลูกเมียต้องตาย สู้กันอย่างดุเดือดไม่มีใครยอมใคร ต่อสู้กันบนรถแล้วไปกันบนสลิง แล้วไปต่อที่รถบรรทุก พระเอกได้พลาดท่าเกือบตกรถบรรทุก จินใช้จังหวะนั้นดึงสลิงที่ตรึงฮอทั้งสองลำมาติดกับรถบรรทุกที่มีนักวิทยาศาสตร์ทั้งสองคนอยู่ ให้พระเอกตัดสินใจถ้าไม่ยอมถอยฮอทั้งสองลำจะชนกับสะพาน พระเอกต้องยอมถอยให้จินหนีไป ก่อนจินจะหนีไปเขาฝากทักทายอินเดียมาตุภูมิและบอกกับมาดามฉันกำลังจะไปหา พระเอกกลับมาที่ฐานตามหาร่องรอยของจิน พบร่องรอยการเงินที่ผิดปกติ พบกับสาวถูกแค่บัญชี พระเอกของเราเลยต้องทิ้งมันอยู่ไปตรวจสอบที่สเปน พระเอกมาถึงสเปนแล้วบุกปีนขึ้นห้องสาวอย่างไม่รีรอ แล้วส่งข้อมูลให้ลูกทีมตรวจสอบ และแล้วพระเอกได้หลงเสน่ห์สาวสวยไปติดกระดาษของจิน พระเอกโดนล้อมและถูกจับตัวไว้ จินได้ยื่นข้อเสนอให้พระเอกเข้าร่วมทีม แต่พระเอกได้ปฏิเสธ จินได้บอกพระเอกไปว่าขอโทษนะประธาน ถ้าคุณไม่อยู่ข้างผม ผมก็ปล่อยคุณต่อต้านผมไม่ได้ แล้วจินก็เดินขึ้นหอไป พระเอกกำลังจะถูกลูกน้องของจินยิง แต่ได้มีสาวสวยดูไบได้ช่วยพระเอกไว้ นางเอกของเรานั่นเอง ทั้งคู่ช่วยกันหนีแล้วไปหลบที่ขอบหน้าผานางเอกถูกยิง พระเอกเห็นแล้วเลือดขึ้นหน้า หยิบปืนลุกขึ้นกระหน่ำยิง แล้วจับมือแคนกระโดดน้ำไป นางเอกหลับไป 18 ชั่วโมง พระเอกได้ทำแผลแล้วเอากระสุนออกให้ ตื่นขึ้นมานางเอกก็ถามหาเล่าในทันที นางเอกเล่าแผนการของจินให้พระเอกฟัง จินจะรับมอบลักบีดในอีก7วัน ลักบีดเป็นอาวุธชีวภาพที่มีการนองเลือดที่ไหนที่นั่นต้องมีลักบีด ลักบีดตอนนี้อยู่ในรัสเซีย พระเอกได้ติดต่อหามาดามหรือหัวหน้าของเขาขออนุญาตไปยังรัสเซียไปเอาลักบีดมา ทั้งคู่เดินทางไปยังรัสเซียเพราะห้องสวีท ระหว่างแผนปล้น ห้องนิรภัยที่ปลอดภัยที่สุดในโลก ห้องนิรภัยที่หนาแน่น ขนาด 30คูณ30 ฟุต ไม่มีกุญแจหรือระเบิดใดๆสามารถเปิดได้ เลเซอร์ไม่สามารถตัดผ่าน กรดไม่สามารถเผาไหม้ พระเอกบอกว่าผมสามารถเปิดได้ ทั้งคู่ต้องมาขโมยแม่กุญแจกับลุงกิกกอ ที่ห่างจากห้องนิรภัยไป 12 กิโล และลูกกุญแจกับน้าคาเรนที่ห่างจากห้องนิรภัยไป 16 กิโล ที่สำคัญกุญแจทั้งสองอยู่คนละทางกัน และทั้งคู่ต้องใช้เวลา 10 นาทีหลังจากขโมยมาได้ ทั้งคู่ได้เริ่มแผนการ ขั้นตอนแรกพระเอกไปเอาลายนิ้วมือของลุงกิกกอมาอย่างง่ายดายด้วยการยั่วสวาทขั้นตอน2พระเอกไปเอาลายนิ้วมือของนาคาเรนด้วยการวางยาสลบและกล่อมให้เธอหลับ ขั้นตอน3ทั้งคู่ไปหานักบินมืออาชีพ หลังจากทั้งคู่เตรียมพร้อมบุกปล้นสำเร็จแล้ว ทั้งคู่กลับมายังห้องสวีทเปลี่ยนผ้าพันแผลแบบกายแนบกาย หลังจากเปลี่ยนผ้าพันแผลเสร็จพระเอกเล่าถึงเหตุการณ์ภารกิจแรกที่เอาชีวิตเข้าแลกเพื่อช่วยหมู่บ้านรอดจาก missile หลังจากเล่าเสร็จทั้งคู่มาจ้องมองหน้ากัน เช้ามาทั้งคู่ได้แยกย้ายไปใช้ลายนิ้วมือไปขโมยแม่กุญแจและลูกกุญแจของลุงกิกเกอร์และนาคาเรนจากตู้เซฟแล้วต้องออกมาพร้อมกัน จากนั้นทั้งคู่รีบขึ้นไปบนดาดฟ้า แล้วให้เครื่องบินมารับพวกเขาทั้งคู่ไปยังห้องนิรภัย ทั้งคู่มาถึงห้องนิรภัยแล้วใช้กุญแจเปิดห้องนิรภัยแล้วเดินเข้าไปข้างในพร้อมกันพระเอกได้เปิดที่เก็บอาวุธชีวภาพอยู่ชั้นล่าง ทั้งคู่เปิดบันไดไม่เป็นและไม่มีเวลามากพอ พระเอกเลยกระโดดลงไปเอาอาวุธชีวภาพแล้วโยนให้กับนางเอก แล้วนางเอกเอาสายยางมาหย่อนให้พระเอกปีนขึ้นมา ขณะที่พระเอกกำลังปีนขึ้นมาแข่งกับเวลา นางเอกได้บอกพระเอกไปว่า ประธานฉันขอโทษ นางเอกได้ตัดสายยางให้พระเอกตกลงไป ทั้งหมดเป็นแผนการของจินทำให้พระเอกหลงเสน่ห์ของนางเอกและหลอกใช้ให้เขาเปิดห้องนิรภัย จากนั้นพระเอกก็ถูกรัสเซียจับตัวไปและถูกทหารรัสเซียทรมานอย่างหนัก มาดามทราบข่าวกำลังเดินทางไปยังรัสเซีย มาดามมาถึงรัสเซียเธอบอกกับพวกรัสเซียไปว่า เขาไม่ใช่คนของเรา อะไรที่เขาทำลงไปเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับมัน ขณะที่เธอกำลังพูด เธอใช้สัญญาณมือบอกพระเอกไปว่ากำลังให้ไทเกอร์มาช่วย แล้วเธอก็เดินออกไป จากนั้นพวกรัสเซียได้ขนย้ายนักโทษขึ้นไปบนรถไฟ และเอานักโทษมาอยู่รวมกัน ไม่ทันใดนักโทษทุกคนได้บุกรุมกระทืบพระเอก ไม่รู้ว่าไปโกรธแค้นพระเอกมาแต่ไหน พระเอกได้พวกมันลงไปกองไม่รู้กี่รอบต่อกี่รอบจนพระเอกหมดแรงไปซะเอง แล้วพระเอกก็โดนอัดกลับล้มลง แล้วก็บอกพวกนักโทษไปว่านี่พวกเวลาพวกแกหมดลงแล้ว หลังจากพระเอกพูดได้ไม่นานไทเกอร์หรือลาซาลูกทีมของพระเอกลงมาจากหลังคารถไฟมาช่วย ทั้งคู่ช่วยกันอัดนักโทษและผู้คุม ด้วยความซนของพระเอกได้ดึงสลักระเบิดทำให้รถไฟหายไปหนึ่งโบกี้ ทั้งคู่รอดมาได้ จากนั้นได้มีฮอบินมาไล่ยิงพวกเขาทั้งคู่ ทั้งคู่หยิบปืนคนละกระบอกกระหน่ำยิงฮอจนฮอระเบิดแต่ดันไประเบิดผิดที่ ฮอดันไปตกที่สะพานทำให้สะพานถล่มและทำให้รถไฟต้องตกสะพาน ทั้งคู่ต้องวิ่งหนีตายก่อนรถไฟจะตกทั้งขบวน แล้วก็รอดมาได้อย่างหวุดหวิด หลังจากหนีพวกทหารรัสเซียมาได้พระเอกมาหามาดาม มาดามให้ที่อยู่ของลุงไปกับพระเอกพบว่าเธออยู่ที่ปารีส พระเอกเดินทางไปยังปารีสและเจอที่อยู่ของนางเอกแล้วให้ลาซาเดินเป็นตะล่อ จากนั้นนางเอกเอาปืนจี้ลาซาแล้วพระเอกก็เอาปืนจี้กลับ แล้วขอคุยกับนางเอกสองคนแล้วไล่ลาซาไป แล้วทั้งคู่ก็ไปเปิดห้องคุยกัน พระเอกอยากรู้ว่าลับบีดมันคืออะไร นางเอกเล่าว่ามันเป็นไข้ทรพิษหรือโรคฝีดาษที่ได้ทำการกลายพันธุ์ให้เป็นไวรัสที่อันตรายมากกว่าเดิม ไม่มีวัคซีนป้องกันและทางรักษา ที่ได้เปลี่ยนแปลง DNA ของไวรัสมันไม่ได้อยู่นานเหมือนโควิด -19 ตอนนี้จะฆ่าคนได้ไม่กี่ชั่วโมง และคนที่ติดเชื้อจะไม่สามารถไปได้ไกล พระเอกได้ลองเชื่อใจนางเอกอีกครั้ง แล้วทั้งคู่ก็มาจ้องหน้ากัน พระเอกบอกว่าผมจะคอยจับตาดูคุณ นางเอกต้องการแก้ไขและลบสิ่งที่ตัวเองทำผิดพลาดไป และบอกที่อยู่ของจิน จินกำลังจะประชุมกับด็อกเตอร์ในอีก2วัน หลังจากรู้ที่อยู่ของจิน ทั้งคู่ก็เริ่มแผนการบุกชิงลักบีด จินได้พบกับด็อกเตอร์ตามที่กำหนด พระเอกบุกอย่างสายฟ้าและไม่ทันได้ตั้งตัวจากดาดฟ้าแล้วเปิดฉากยิงกัน จินได้ให้ด็อกเตอร์เก็บลูกบอลไวรัสไว้ นางเอกได้ไปตามเอาลูกบอลไวรัสกับด็อกเตอร์และเก็บลูกบอลไวรัสทั้งสองใส่กระเป๋า จินรู้ทันได้มายืนตรงหน้าเธอ เธอบอกเขาไปว่าฉันจะรักษาลักบีดไว้ให้อย่างดี จินจับพิรุธได้ว่านางเอกโกหก จินยิงไปที่ด็อกเตอร์และนางเอก นางเอกก็โดดหลบได้ แล้วจินก็ได้กระเป๋าไป แล้วเขาก็ขับวิบากลงเขาหิมะไป พระเอกไม่น้อยหน้า พระเอกขับวิบากลงเขาหิมะตามจินไป ขับไล่ล่ากันอยู่บนหิมะทั้งระเบิดทั้งกระสุน จินได้ไปอยู่ตรงหน้าผา พระเอกได้ยิงโดนกระเป๋าทำให้ลูกบอลทั้งสองตกลงไปในทะเลสาบน้ำแข็ง จินขับรถลงทะเลสาบตามไปเก็บไปหนึ่งลูก พระเอกโดนลูกน้องของจินขัดขวางทางอยู่แต่ก็สามารถจัดการไปได้ และขับรถลงทะเลสาบตามจินไป จินกำลังจะไปเก็บลูกที่สองโดนนางเอกชิงตัดหน้าออกมาได้อย่างหวุดหวิด พระเอกขับรถไล่ล่าจิน จินได้ขับรถตามนางเอกไป แต่ทันใดนั้นเองจินได้ปาระเบิดใส่นางเอกทำให้นางเอกตกลงไปในทะเลสาบ ทั้งคู่ขับรถมายืนจ้องหน้ากัน จินได้ให้พระเอกตัดสินใจอีกครั้งว่าจะช่วยนางเอกหรือจะไม่แย่งลูกบอลจากเขาไป แต่เป็นอื่นไปไม่ได้ พระเอกรีบวิ่งลงไปช่วยนางเอกในทะเลสาบทันที แล้วปล่อยให้จินหนีไปอีกครั้ง จากนั้นทีมรู้ท่าให้เขายึดศูนย์วิจัยแล้วเอาล็อกบิทกับพระเอกไป แล้วจับตัวนางเอกไปค้นหาที่อยู่ของจินและล็อกบิทอีกลูก พระเอกเดินไปบอกกับนางเอกว่าคุณจะไม่เป็นไร นางเอกโดนสอบสวนอย่างหนักให้บอกทุกอย่างเกี่ยวกับจิน ถ้ามีอะไรผิดพลาดเขามีแผนสำรองเสมอ เรื่องวุ่นวายพวกนี้ต้องถูกจินวางไว้อย่างแน่นอน หลังจากนางเอกพูดได้ไม่ทันไร ณ สถาบันโรคติดต่อขณะกำลังวิจัยลักบิทอยู่นั้น จินได้วิดีโอคอลไปยังห้องแลบและบอกแผนการของตัวเองให้ทุกคนในห้องแลบฟัง ลูกแก้วมี3ชั้น ชั้นแรกว่างเปล่า ชั้น2เป็นแก๊สกัดกร่อนพลาสติกที่มองไม่เห็น และชั้นที่3เป็นซูเปอร์สตาร์ของผม ลักบิทนั่นเอง ทุกคนในห้องแลบติดเชื้อกันหมดแล้ว มาดามสั่งปิดห้องแลบทันทีและไล่ทุกคนออกไป พระเอกรู้ข่าวก็รีบมาทันที พระเอกรักมาดามเสมือนแม่ของตัวเอง มาดามสั่งเสียกับพระเอกว่าอย่าหยุดเพียตัวจินมา ทุกคนยืนเคารพมาดาม พระเอกเดินออกมาพร้อมกับน้ำตาไหลรินพร้อมกับความแค้นที่อยู่ในใจ จากนั้นห้องแลบก็ได้ระเบิดขึ้น พระเอกมาช่วยนางเอกที่กำลังถูกทรมานอยู่และพาแหกคุกออกไปแก้แค้นจิน ทั้งคู่ไปยังอัฟกานิสถานวางแผนหลอกล่อให้จินติดกับด้วยการฉายภาพโฮโลแกรม ทำให้อัฟกานิสถานมีคนติดเชื้อไข้ทรพิษและเสียชีวิตจำนวนมาก ในขณะเดียวกันตัวการที่อยู่เบื้องหลังมาอย่างยาวนานก็ปรากฏตัวขึ้น นายพลกาดีเดินทางมาหาจิน กลายเป็นคู่หูตัวร้าย ติดกับแผนการของพระเอกกับนางเอกเห็นมีข่าวคนติดเชื้อที่อัฟกานิสถาน จึงส่งคนไปตรวจสอบว่าใครอยู่เบื้องหลัง ลูกน้องของจินได้ไปถึงอัฟกานิสถานแล้วเจอกับภาพฉายโฮโลแกรม แล้วพระเอกกับนางเอกก็จี้ปล้นชุด และไปยังฐานลับของจิน ทั้งคู่เผชิญหน้ากันอีกครั้งที่รีฐานและจี้คนร้ายไว้ได้ แต่ไม่ทันไรจินได้พูดเบี่ยงเบนความสนใจแล้วใช้สัญญาณมือให้นายพลกาดี้กดยิงมิสไซล์แล้วเกิดการชุลมุนต่อสู้กัน พระเอกกำลังจะถูกจินยิงลาซาได้มารับลูกกระสุนแทน แต่ไม่มีเวลาให้พระเอกเสียใจ นางเอกกำลังจะหยุดเครื่องยิงมิสไซล์โดนนายพลกาดี้ขัดขวางและยิงทำลายแผงควบคุมพังไป ไม่ทันไรนางเอกต่อสู้กับใช้มีดแทงนายพลกาดี้ จินได้ขึ้นเครื่องร่อนไอพ่นแล้วหนีไป พระเอกเห็นแล้วเอาด้วยใช้เครื่องร่อนไอพ่นตามจินไปเกือบจะตายก่อนได้สู้ แต่ไม่ทันไรพระเอกก็สามารถควบคุมได้และตามจินไปได้ทัน ระหว่างที่พระเอกไล่ล่ากับจินอยู่นางเอกสาวปืนโตกระหน่ำยิงคนร้ายคุ้มกันให้อาโมนถอดรหัส missile อาโมนถอดรหัส missile ได้พบว่าลูกแก้วไม่อยู่ใน missile นางเอกบอกกับพระเอกว่าจินมีแผนอื่นมาตลอด พระเอกโดนยิงเครื่องร่อนไอพ่นกำลังจะระเบิดใช้จังหวะนั้นปลดชุดแล้วกระโดดไปหาจิน แล้วทั้งคู่ตกลงไปในบ้านร้างใกล้พังริมผา และอีกทางนางเอกรู้ที่อยู่ของลักบีทลักบีทอยู่ที่เที่ยวบิน LT72 นางเอกได้บอกกับพระเอกและลูธาแล้วให้พระเอกแย่งที่จุดระเบิดจากจินมาให้ได้ ลูธาได้บอกไปยังกัปตันเครื่องบิน LT72 ให้บินไปให้ไกลที่สุดเท่าที่จะทำได้ กัปตันได้ตรวจสอบและเจอลูกแก้วอยู่ในช่องแอร์ เวลาเหลือแค่ 3 นาทีเท่านั้น ลูธาได้สั่งยิงขีปนาวุธทำลายเครื่องบิน LT72 ที่มีลูกเรือทั้งหมด 300 คน ฝั่งของพระเอก พระเอกต่อสู้อย่างเอาเป็นเอาตายเพื่อแย่งชิงรีโมท ทั้งคู่ต่อสู้กันจนบ้านจะถล่มและมีผู้คนจำนวนมากหวังพึ่งพระเอกอยู่ ทุกคนลุ้นอย่างใจจดใจจ่อพระเอกต่อสู้ด้วยความแค้นทั้งเพื่อนทั้งแม่และผู้คนอีกมากมาย จินต่อสู้ด้วยความแค้นเช่นเดียวกัน แค้นประเทศชาติที่ทำให้ลูกเมียต้องตาย พระเอกสู้เพื่อทุกคนกระโดดใส่จินแต่ก็โดนมีดของจินแทงเข้า แต่ก็สามารถแย่งที่จุดระเบิดแล้วกดหยุดเวลาได้ทัน กัปตันเห็นเวลาหยุดนิ่งรีบบอกลูธา ลูธารีบสั่งยกเลิกขีปนาวุธได้ทันเวลา จินโมโหเป็นอย่างมากที่ไม่สามารถแก้แค้นให้กับลูกเมียได้ พุ่งเข้าหาพระเอกโดนพระเอกจับทุ่มลงถลายเกือบตกริมหน้าผาและเกาะไว้ได้ พระเอกได้เดินไปยังริมหน้าผาและบอกกับจินไปว่า ใจหิต แล้วพระเอกก็กระทืบเท้าจินได้ตกลงไปพระเอกกลับมายังฐานและมอบเหรียญกล้าหาญให้กับมาดาม และลูธาให้แฟ้มกับพระเอกหาคนเข้าทีมและถามกับพระเอกว่าเริ่มกันเลยไหมพระเอกบอกว่าขอโทษครับท่านผมมีนัดลูธาถามว่าไปตัดผมหรอ พระเอกบอกว่าไม่ครับท่านไปสระผม แล้วหนังก็ตัดจบไป